สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยและ FC บอสโจ สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดและ <coughs> มาเล่าข่าวเกี่ยวกับผลงานที่แสดงมาสำหรับซุปเปอร์สตาร์น้อยหมอลำของเราคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และสำหรับว่าน้องจะทำการแสดงที่ไหนวันนี้และที่ผ่านมาการแสดงอยู่ที่ <coughs> อำเภออะไร ผมก็จะขอพูดเกี่ยวกับภาพยนตร์หนังคายอ้อที่มีน้องอุ๋งอิ๋งแสดงและลงหุ้นด้วยสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ และต้องขอ <coughs> ชื่นชมคุณเอกชัยศรีวิชัยที่ได้เหมาลงภาพยนตร์จำนวน 3 รอบ เพื่อให้ภาคใต้ได้ดูชมกันจำนวน 3 รอบสำหรับ <coughs> ภาพยนตร์หนังเรื่องคายอ้อ ก็ขอชื่นชมท่านเอกชัยศรีวิชัย และเอกชัยก็เอ็นดูเพื่อสนับสนุนบอสโจและน้องอุ๋งอิ๋งสำหรับภาพยนตร์คายอ้อจะทำการแสดงในวันที่ 17 กรกฎาคม 68 ในเร็วๆนี้นะครับ เพราะเอกชัยศรีวิชัยท่านก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ชื่นชมในผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งและ <coughs> บอสโจผู้อำนวยการสร้างคายอ้อ และสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาคณะสาวน้อยหรือซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาเมื่อคืนนี้ ก็พ่อพ่อแม่แม่ FC ก็มาให้การต้อนรับอย่างหนาแน่นเช่นเคยสำหรับกำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่เคยขาดสายและไม่เคยขาดจากพ่อพ่อแม่แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา และน้องก็ได้เดินทางกลับมาพักอยู่ที่บ้านหนองคูอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อเช้านี้มาถึงบ้าน เพราะว่าวันนี้ซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราจะเดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านบอน ตำบลบึงบอน อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ เพราะมันเป็นพื้นที่ในเขตจังหวัดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และก็ขอเชิญชวน FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ FC สาวน้อยและ FC บอสโจ เดินทางมาให้กำลังใจอย่างมากๆ นะครับ เพราะว่าก็ขอเรียนเชิญ คนในพื้นที่อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ เดินทางมาให้กำลังใจซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ